วันนี้นะคะเรามีกีฬาชนิดใหม่เขาเรียกว่า Bubble Football นะสองคนนี้เมาอะไร
จริง
สนุก
มา
ปะเนี่ย
มากใช่เปล่า
สนใจกีฬาหน่อยเป็นเขาเรียกว่า
กีฬาอะไร
Bubble Football นะคะกฎกติกาเนี่ยเหมือนการเล่นฟุตบอลเลย แต่ว่าเราจะต้องไปอยู่ในลูกบอลกลมๆใสๆ
อ๋อ ปกติเราเคยเห็นจะอยู่ในนี้มันจะอยู่ในน้ำถูกต้องไหมแล้วเราไปเดินในน้ำอันนี้ไม่ใช่
ใช่แต่อันเนี้ยอยู่บนพื้นดินแล้วเราจะต้องวิ่งชนกัน ไปดูความทุลักทุเลของเราสองคนไปดูภาพกันเลยค่ะ
เออ ช่วงนี้นะครับเราอยู่ที่สนามฟุตบอลแฮปปี้ FC นะครับรัชดาซอย 18 นั่นเองครับพี่ย่าครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาเราสองคนพาเรามาเล่นฟุตบอลแบบใหม่เขาเรียกว่า
ฮะ
Bubble Football
ก่อนเข้าไปถามนิดนึงนี่ชุดฟุตบอลหรือว่าชุดฮิปฮอปฮะ
เห็นแล้วนะ ไม่คือต้องบอกว่าทางรายการเขาเตรียมชุดมาให้ใช่ป่ะเป็นชุดแอโรบิกมากแล้วข้างในกันรัดรูปแล้วเขาเตรียมเสื้อมาให้แจ็คก็เลยชิงของแจ็คมา
<laughs> ว่า ครับ เอาที่เสื้อผมเหรอโอ้โหตายแล้วพี่
ตัวใหญ่มาก
แล้วบอกว่าแล้วข้างในนี่คืออย่างผมนี่คือปกติเนี่ยเล่นฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่คนก็ด่าผมอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยวิ่งไงคนจะบอกเฮ้ยแจ็ควิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเพราะเตะฟุตบอลนี่คือส่วนใหญ่แล้วยืนรออย่างเดียวแล้วก็ยิงแต่
ด่าว่า
bubble ฟุตบอลเนี่ยอย่างผมคุณเล่นได้ไหมคุณอย่างผม
เล่นได้เล่นได้สบายเลยอย่างแจ็คอะเพราะว่าเขาจะใช้วิธีการกระแทก
ครับ อ๋อแท็กเอา
อย่าไปกระแทกพี่นะโอเคป่ะ
อ่า
เอาเขาเรียกแท็กใช่ไหม
แท็กเอาใช่ไหมพี่
อย่างเงี้ย
<laughs> ได้พี่
แต่ถ้าไม่ยุ่งกับพี่นะ
ไม่ยุ่งเลยนะครับ
พี่ขอแบบว่าเดินสวยๆ
ผมว่าจริงๆแล้วนะครับพี่ย่าเนี่ยก็คือพาผมมาเล่นกีฬาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีแล้วหุ่นผมจะได้ลดด้วย
ขอให้ลดจริงๆเถอะไม่ใช่แบบว่าเล่นเสร็จแล้วก็ไปกิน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 
ได้ ไม่มีทางวันนี้เหงื่อต้องออกดูหน้าผมดูหน้าผมตอนนี้ไม่มีเหงื่อจะเอาเหงื่อออกก็เยอะเลยโอเคไหมพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเราไปรู้จักเจ้าของ
ไปเลยครับ Stop stop หยุดก่อนหยุดก่อน Come on
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Good morning เอาพูดไทยได้เหรอ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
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 นี่คือคุณแบรดลีย์ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ
โอ้ ดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เข่าไปทำอะไรมาฝุ่นเต็มเลย
ชอบไหม
<laughs> ชอบมากเลย เอาเดี๋ยวว่าย้อมสีก็คือ
ชอบไหม
<laughs> So ถามก่อนเลยนะคะอะไรคือ Bubble Football What's Bubble Football
bubble ฟุตบอล
Okay, so bobble football is just like normal football, apart from you play it inside a big bubble.
อือหือ
Yeah.
So instead of tackling,
Yeah.
you just run into each other and you can knock somebody down.
อื
And basically, how I came up with this idea was when I was a kid, when I was just a child, I was very fat, fatter than now.
ม Yes อ่าฮะ
No,
Fatter than him?
bigger, bigger, yeah.
Bigger เขาตัวใหญ่กว่าแจ็คเขาบอกสมัยก่อนตอนเด็กๆ
พูดว่าอะไรวะ
Yeah, and nobody would choose me to play football in their team, and I was always the last kid waiting to be picked.
อ่าฮะ
So I came up with an idea about I can make a sport that's good for fat people.
สมัยตอนเขาเด็กๆเนี่ยเขาตัวใหญ่กว่าแจ็คอีกแล้วเวลาที่แบบเขาจะเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยคนก็จะเลือกเขาเป็นคนสุดท้ายหรือไม่ก็ไม่เลือกเลยเขาก็เลยนึกถึงกีฬานี้ขึ้นมาเพื่อที่ให้คนตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
จะได้เล่นได้
แล้ว bubble ฟุตบอลนี่แตกต่างจาก ไอ
ฟุตบอล
ฟุตบอลไทยยังไงฮะ
Okay, so the main difference with bobble football, you have the bobble. So instead of tackling, you just
อือฮึ
ครับ
boop, and you bump them out the way instead.
เขาให้แบบกระแทกออกจากอีกคนหนึ่งออกจากทางอ่ะให้กระแทกกันอ่ะแทนที่จะ
And also, you can tackle anybody at any time.
ต้องเตะกันใช่ไหม
So if you don't have the ball, it doesn't matter.
อือฮึ
I can still boop, and I can bump you anyway.
อืม สามารถกระแทกกันได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นว่าใครจะต้องมีฟุตบอลอยู่ที่ตัวเองก็คืออยากกระแทกใครกระแทกเลย
อ๋อ
สนุกกว่า
เพื่อความสนุก
สนุกกว่า
สนุกกว่า
เอาพูดไทยได้ไหมไม่พูดล่ะ
นิดหน่อยครับ <laughs>
นิดหน่อย ไม่แต่เมื่อกี้เห็นเลยที่ผมบอกว่าให้อยู่หยุดก่อนเนี่ยคือกำลังจะทำอะไรกันครับเมื่อกี้เห็นกำลังจะเป่านกหวีดเมื่อกี้กำลังจะทำอะไรกันฮะ
Okay, so when you guys were coming in, we were just playing some bubble sumo.
Bubble sumo, what's that?
So, bubble sumo. So we have many games. We have bubble sumo, bubble football, bubble bulldog. And with bubble sumo, you get inside the bubbles and we do one-on-one or two-on-two.
อือฮึ
And then you run at each other, and the last person to fall over is the winner.
อืม
So if you get knocked over, then you lose.
เข้าใจไหม
Can Tanya and Jack play sumo football?
You want to play sumo?
Really?
I'm the champion.
Really?
Yeah, you want some of this? Come on, yeah.
Yeah. Come on.
Bring it on, yeah, yeah.
Come on. Come on.
We don't even need a bubble suit.
Come on.
We don't need a bubble suit.
Yeah. Yeah, man.
Yeah, let's do it.
พร้อมแล้วเริ่ม แจ็คเร็วสู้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 เร็ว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 เฮ้ยแจ็คจะชนะแล้ววู้ วู้ เป็นไงบ้างแจ็คโหยน่าสงสารน่ะ
โหเหนื่อยจริงพี่กีฬานี้เหนื่อยแต่มันเพราะว่ามันต่างจากฟุตบอลปกตินะฮะอันนี้คือว่ามันเล่นมาเป็นทีมมาเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแนะนำเลยอยากให้มาจริง
แต่เก่งนะ
ชนะด้วย bubble you แพ้ I นะ
เก่งอ่ะ
โอเค
ชนะ
เขายอมเขายอม
<laughs> thank you
เอางี้เดี๋ยวเรามาแข่งกันเป็นทีมบ้างดีกว่า
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราแยกทีมกันนะ I'll be with you okay
อ้าว โอ้โหรัก
Okay.
พี่อยู่
น้องมากแหมไปอยู่กับฝรั่งเลย
Bye.
โอ้โหพี่อยู่กับผมสิ
bye bye ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแยกกันสักวันหนึ่งไม่นะ
ผมจะชนพี่อย่างเดียวผมจะชนพี่ย่าคอยดู
เดี๋ยวจะวิ่งหนี
ผมชนพี่แน่ <laughs> อยู่แล้วนี่คือเล่นก็คือกี่นาทีได้นี่อยากรู้เวลาใช่ ไหม
How many minutes for one game?
Okay, for bubble football or bubble sumo?
Bubble football.
Okay, for the football, normally we do 10-minute games.
10 นาทีอ่ะ
So very short and, you know, people.
It's not very short, 10 minutes.
That's very short. Normally football is 90 minutes.
2 minutes 2 minutes
2 minutes, okay. For you, 2 minutes. You can be goalkeeper.
เออเป็นโกเอาปะ
Yeah. <laughs>
<laughs> กองหน้าเวลูนี่เวลูนี่
Oh, really? Okay, yeah. Aguero.
อากูโรโอเคโอเค
Aguero. Yeah. <laughs>
อ่ะเริ่มเลยมะ
yes
โอเค let's start.
ครับได้พี่
Yeah, okay.
โอเค
มา
So let's get in a
พี่หลังนะ โอเคหน้า3หลัง1เอ้า ต้องบอกว่า ได้เหงื่อจริงๆ แล้วก็หอบมากมันเป็นกีฬาที่ต้องพูดตรงๆเลยว่าได้เหงื่อแล้วก็ เขาเรียกว่า
ได้ burn เนาะได้ burn สุดๆอะถ้าเกิดนะ
ได้ burn อะ burn หนักๆอะ แล้วอันนี้รับประกันนะฮะผมลองเล่นแล้วไม่อันตรายครับไม่อันตรายใช่ไหมพี่อะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ตอนที่ผมแท็กพี่ล่วงไปเป็นไง
ก็แค่เวอร์นิดนึงแต่ว่าดีที่ไม่แรงเกินไปถ้าแรงเกินไปก็คงมีเจ็บนะ So if the audience want to come and play here, how could they contact?
Okay, so they can go to our website, they can go to our Facebook page, and if they go to our website or our Facebook page, they'll see our phone number. They can give us a call. We have Thai staff and we have English-speaking staff.
Okay.
Or we have Instagram and Twitter as well. Yeah, so many different ways to contact us.
ก็สามารถเข้าไปได้นะคะที่ www.bangkokbubblefootball.com เข้าไปที่ Instagram ได้เขาก็จะมีเบอร์ใน
Yes
Facebook ก็จะมีเบอร์ขึ้นให้มีทั้งคนที่รับโทรศัพท์เป็นคนไทยและฝรั่งพูดภาษาอังกฤษได้ไทยได้
ครับ
ติดต่อเขามาเลยค่ะ
ครับ
Well, thank you so much for today, Bradley.
Thank you very much.
ขอบคุณนะคะ
High five.
Yeah ขอบคุณมากๆครับ
Boom.
Thank you ครับ
Cap.
Thank
Thank you very much, Jack.
Nice to meet you ครับผม
you.
Thank you.
ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสนามฟุตบอลนะครับผม Happy FC รัชดาซอย18 นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เราได้ถ่ายทำครับผม
ใช่ค่ะอ่ะ พร้อมแล้วกลับไปที่สตูกันดีกว่า
เย่
โอ้โห
อยากลองไหมล่ะ อยากลองไหม
คงเป็นลม
แชมป์นี่ชนะพี่ย่า
แชมป์ ไม่ปัญหาคือคนอ้วนสูงสุดเท่าไหร่ถึงจะเข้าได้
ก็
เขา100 กว่าโลก็คือเท่าแจ็คเนี่ยเข้าได้
เจ้าของ 140 โลก็เข้าได้
วันหลังไปด้วยกันนะ
ฮะ
ไปด้วยกันนะ
กลัวเป็นลม
แหม
กลัวเป็นลม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพัดให้ เดี๋ยวมียาดม
เอาละนี่ก็คือกีฬาใหม่ๆตัวนี้ต้องยอมรับเขาบอกว่าการกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยมันเป็นเทรนด์ใหม่ของมนุษย์แล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ ย้ำกันอีกทีนะคะ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูที่ www.bangkokbubblefootball.com ได้ค่ะ
แค่คุณกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้นะครับเราก็จะมีคลิปดีๆสนุกสนานนะครับฮอตๆมาให้คุณผู้ชมดูทุกวันนะครับผมกดเลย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 